อร่ยดีนะพบกับป๋องอีแล้วเนาะกินทุกที่กับสาวทงวันนี้เราจะมาเฮ็ดกับปูนน้ำป่นแซ่บๆนะบุรีเดชอินโดนล,ล้วเมนูขึ้นบ้านอาสหรับนี่แม่นังเนื้อขับป่นของหอยน้องมีมะพร้าวกระลำปีหอมนะอันนี้มันหอมบวัวชีกระเทียมมักเผ็ดอันนี่เป่นผักขับขบปูนห่าซื้อหกพันกรี ลปลาจะใส,ส่ยูสซงตัวเนาะปล mm. านียนนองแล้วนี่เขาจะไปข้างน้ำก่อนหลังจากน้ำฟุ้วเราก็เลยเต็อกรสินไ่เข้าไปลงเล็ปลาเด็กให้หอมหอมไม่ใส่ลายล้วให้มันพอมีกลิ่นลงปลาไปเลยใส่ปลาลงไป เดี๋ยวจะเกี่ยมเครื่องที่เขาจีไว้จะามาอาุงมพรมกันเลยนี่ใส่ลงไปเลยมันน้ำหอมดับกลิ่นขาวเนาะดับกลิ่นขาวเขาจะลืมใส่ขานะโบวเป็นยังสูตรเอานี่พงหนัวคาดโบได้ความเสียบนีแหละใส่บลาย,เ,ยเสียบลาย อัดฝาไว้กอนเดียวมีหุ่นควันเต็มซุกละแหละนี่จะได้เอาปลาขึ้นมาใจมาใจก้างออกน้องตั้มจึงแปะลหงมวยเท่านี่ตัมเรียบร้อยไว้นดนนั้นาะตรงเลย ทำบ่มุ่นพันได้โาโบให้มันได้กินตอนยันตอนขนาดบ่มุ่นเนะน,นี่ยเป็นหนัวนี่ฮะรู้สึกว่าหนัวล่ะรู้สึกว่าปูอยาบพอดีนี่ซอยหอมทันใจไวบ่บฮะรู้สึกว่าสำเร็จเจสร็จสิ้นเส็บแซ่พอดีให้กินเดลยนี่ในห้อนบ้านพายาเฮ็ดกินได้เนาะนี่ ลอเฮ็ดกินเ,เแบบนิ่งแซ่บๆมีลองชิมน้วยกันชิมไม่อยังคือลายแท้วะกินเลยซะเนาะกินเลยกินมนมข้าเด้อมาเด้อนี่ซีซั่นแต่ประมาณนี้เนาะถ้ามา,มา,มา,มากินน้วกันสหรับคลิปนี้จะมัดเท่านี้เน,ะนาะมะนาวจะไม่ฮ็ดคลิปมีอย่างอีกอะติดตามเบั้งตอนต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ของเ้าต้องกล่าของว่าไปดีเลยบย่ะ 没大家。Bye bye,